ก่อนเข้าคอร์สค่ะหนัก แปดสิบสี่ ก็คืออ้วนมาก แล้วก็เวลานอนค่ะ มีภาวะกรดไหลย้อน หายใจไม่ออกค่ะ ก็เลยตัดสินใจอยากลดน้ำหนัก หลังจากเข้าคอร์สแล้ว ณ ปัจจุบันนี้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ก็คือลดลงไป สิบสาม กิโล ค่ะ ชื่อสาวิตรีเอกาคุณค่ะ ชื่อเล่นชื่อตะปู อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ ตอนน้ำหนักเยอะปัญหาที่เจอเลยก็คือมีผลกระทบต่อการทำงาน แล้วก็หลักๆก็คือตอนนอนนะคะ กรดไหลย้อน มีภาวะกรดไหลย้อนที่มันทำให้ทรมานร่างกาย แล้วก็หายใจไม่ออกค่ะ เวลานอนคือจะหายใจไม่ออก จะต้องสะดุ้งตื่นค่ะ ร่างกายเริ่มรับไม่ไหว อ้วนมานานค่ะ อ้วนประมาณ สามสี่ ปีเลยค่ะ ที่จะน้ำหนักตัว แปดสิบ ขึ้น หลังจากนี้คือต้องลดน้ำหนักแล้ว เพราะไม่งั้นไม่มีใครช่วยเหลือเราได้อะค่ะ ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมา ก่อนหน้านี้ก็คือทดลอง <laughs> ยาลดน้ำหนักมาทุกยี่ห้อ หรือว่าอาหารเสริมที่เขาว่าดีอะค่ะ ผ่านมาหมดแล้ว ซึ่งมันก็ลดได้เฉพาะช่วงระยะที่เราทานยาหรือว่าทานอาหารเสริม แต่หลังจากที่เราหยุดค่ะ มันก็กลับมาหนักมากกว่าตอนที่เราจะเริ่มกินอาหารเสริมอะค่ะ ตัดสินใจเข้าคอร์สสายแดกค่ะ เพราะว่าขี้เกียจออกกำลังกาย แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อย อยากรู้ว่าถ้าเรากินอย่างเดียวจริงๆ มันจะลดได้ยังไง ลดจากการกินคือมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นคนรักการกิน ก็เลยเลือกที่จะเข้าคอร์สสายแดก ประมาณสองอาทิตย์แรกน้ำหนักก็เริ่มลดลง สองถึงสาม โลค่ะ ประทับใจมากค่ะ คือเราสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยการกิน ไม่ใช่การอด คือกินแต่ก็ยังลด แล้วก็ได้รู้เรื่องหลักโภชนาการที่เหมาะสมกับร่างกายตัวเองค่ะ ก็เลยชอบ คุ้มมากค่ะ นี่ยังคิดอยู่ว่าทำไมจ่ายน้อยแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือมันได้สุขภาพที่เราหาซื้อไม่ได้ค่ะ ชีวิตหนึ่งเรามีแค่สุขภาพเดียวกับเงินจำนวนนี้คุ้มค่ะ คุ้มมาก